เอาค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง ก่อนหวยออกหนึ่งวันของอาจารย์โทนเด้อค่ะ เพิ่นก็นัดน้ำเชียว่า ไก่มือก็ไก่อีหลีเนาะค่ะมื้ออื่นก็เลขออกแล้วค่ะ เพิ่นจะมาปล่อยแนวทางเลขบนให้น้ำเชียเด้อค่ะ หลังจากเพิ่นปล่อยเลขล่างออกไปแล้วที่แฟนคลับเพิ่นให้น้ำเชียตามหาอาจารย์ค่ะ เพราะว่า เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเลขล่างนี่เพิ่นแม่นค่ะว่าหันกับศูนย์หกเนาะค่ะ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็ ติดตาม เอฟ ซี นำกันใต้คอมเมนต์ มาแชร์ความรู้ มาแชร์ตัวเลขค่ะท่านผู้ชมใต้คอมเมนต์เพิ่นก็เลยพากันถือค่ะ แล้วเพิ่นถือแล้วเพิ่นก็เลยบอกน้ำเชียตามหาอยากให้ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เห็นค่ะอยาก ให้ถือนำกันค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของอาจารย์โทนขอบคุณแนวทางอาจารย์เด้อค่ะ เอ่อ เดี๋ยวน้ำเชี่ยขออนุญาตประกาศหาเด้อค่ะขอประกาศหา แอดดำแดงถือบ่ค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ให้น้ำเชี่ยตามหาน้ำเชี่ยก็ลืมประกาศค่ะ แอดดำแดงเพิ่นคอมเมนต์เลขหลักร้อยเด้อค่ะ เห็น เอฟ ซี ว่าหลักร้อยเพิ่นแม่นค่ะโทรบอกน้ำเชี่ยในเด้อค่ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามค่ะ แอดดำแดงค่ะขออนุญาต เอ่ยชื่อเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นให้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะเพิ่นให้หลักร้อยแม่นค่ะ โทรบอกน้ำเชี่ยในเด้อค่ะเพราะว่า เอ่อเพิ่นก็รอใต้คอมเมนต์คือกันแต่เพิ่นหาบ่เจอค่ะหรือว่าเพิ่นคอมเมนต์แล้วก็บ่รู้เนาะค่ะ เอาคลิปนี้ไปฟังแนวทางอาจารย์โทนกันเลยเด้อค่ะ
ครับผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝนตกว่าอาจารย์
อ้าวเป็นไงบ้างพร้อมหรือยัง
<laughs> แสดงว่าไม่ได้ยินค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์อันเลข
อ่า
เลขล่างยังเหมือนเดิมไหมอาจารย์
เลขล่างเหมือนเดิมครับมั่นใจ
ไม่เปลี่ยนไม่เพิ่ม
ไม่เปลี่ยนไม่เพิ่มครับ
โอเคค่ะเหมือนเดิมค่ะรักเดียวใจเดียวเนาะอาจารย์
ชุดเดิม
<laughs> เอาอาจารย์เลขบนค่ะ เป็นยังไงแนวทางเลขบนค่ะ
เลขบนมันก็มีค่ามีหลุดนะนะ
ค่ะ เหมือนกันล่ะค่ะอาจารย์
อืม บางทีมันดิ้นไปดิ้นมา
ค่ะ มาค่ะอาจารย์วิ่งตัวไหนค่ะ
<laughs> มัน อ่าหลักร้อยหลักร้อยก่อน
หลักร้อย
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
หลักสิบ
หลักสิบ
สองสามสี่ห้า
สอง สาม สี่ ห้า
หลักหน่วย
หลักหน่วย
สี่หกเจ็ดแปด
สี่ หก เจ็ด แปด
จับให้
ค่ะ จับคู่ค่ะอาจารย์
จับคู่สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับ
ค่ะ
คู่เดียว
ฮะ
คู่เดียว <laughs> อีกคู่อีกคู่หนึ่งก็ได้เอาเอาหกเจ็ด
<laughs>
<laughs>
อาจารย์อาจารย์ก็ตกใจน้ำเชี่ยวว่าหาน้ำเชี่ยวก็ตกใจเนาะค่ะเพิ่นว่างแนวทางหลักหน่วยก็สี่โตหลักสิบก็สี่โตพุ่นค่ะท่านผู้ชมบัดมาประกบคู่ให้ถูกใจ เอฟ ซี ขนาดเลยคู่เดียวค่ะน้ำเชี่ยวก็ตกใจ สี่เจ็ด
อ่าอ่าสี่เจ็ดหนึ่งคู่ฝากเลขฝากหกเจ็ด
ค่ะ ฝากหกเจ็ดค่ะ
อ่าหลักร้อยเอาแปดใส่
หลักร้อยอาจารย์มักแปดกับแปดสี่เจ็ด
ก็ ครับ
ค่ะแปดหกเจ็ด
แล้วก็แปดหกเจ็ด
ค่ะ
ครับผมแค่เนี้ยครับ
แปด โอ้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
น้อยๆแข็งๆ
เลขน้อยๆแข็งๆอ๋ออาจารย์นั่นหกเจ็ดนี่หน่วยกอดกันเนาะอาจารย์
<laughs> ใช่ใช่หลักหน่วยมันกอดกันเดี๋ยวเผื่อมันมาคู่กันน่ะไม่แน่
อื มค่ะงวดว่าหันนี่เป็นจั่งใดคะอาจารย์เขาบ่
อืมงวดที่แล้วมันก็ค่าตัวกลับนะ
ลัก ลักได้เข้าค่ะอาจารย์
เออพอดีข้อมูลไม่ได้อยู่กับตัวด้วย
อืมอาจารย์มาเฮ็ดงานค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคู่เดียวเน้นเน้นเน้นคู่เดียวสี่เจ็ดค่ะ
ครับ
บ่คือหมู่เลยค่ะท่านผู้ชมสี่เจ็ดค่ะหลักร้อยอาจารย์มักแปดเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะแปดตัวเดียวค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับไม่สนเลขดับ
ไม่สนเลขดับเอาค่ะ
ครับก็ได้ลอตเตอรี่ไว้อย่างละสองใบแล้ว
โอ้ค่ะอาจารย์พรุ่งนี้ก็รวยแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
<laughs> สาธุ
แม่นอยู่อาจารย์เลขล่าง
รวยรวยด้วยกัน
แม่นอยู่อาจารย์ยังเหมือนเดิมเนาะอาจารย์เลขล่าง
ครับเลขล่างยังเหมือนเดิมมั่นใจเหมือนเดิมครับ
มั่นใจยังเหมือนเดิมค่ะพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วด้วยอาจารย์
ครับผม
ค่ะเอาน้ำเสียกะสิรบกวนเวลาทำงานอาจารย์ซ้ำนี่นะคะอาจารย์
ครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์หลายๆสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์โทนรักเดียวใจเดียวยังตัวเก่าเถาเลขลาง
เลขล่างยังชุดเดิมเนาะ
ค่ะยังชุดเดิมปล่อยตั้งแต่ต่องวดอันนี้คือ เอฟ ซี เพิ่นให้ตามหาแล้วก็แนะนำบอกเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเซียนเด้อค่ะมื้ออื่นกะ สิได้เฮแล้วค่ะ เอา อาจารย์ว่าใกล้มือหวยออกสิปล่อยเลขบนให้ค่ะเพิ่นก็ว่ามีเขามีหลุดค่ะหลักร้อยเจ็ดแปดเก้าเน้นแปดหลักสิบสองสี่ สามห้าเนาะ
ครับ
สองสามสี่ห้าค่ะหลักหน่วยสี่หกเจ็ดแปดค่ะประกบสองตัวบนคู่เดียวค่ะท่านผู้ชม สี่เจ็ด กันหกเจ็ดเพิ่นยันหลักหน่วยกอดข้อกันมากค่ะ สามตัวบนอาจารย์เพิ่นมักแปดเนาะ
ครับ
ค่ะหลักร้อยแปดสี่เจ็ดแปดหกเจ็ดค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ตกใจน้ำเชี่ยน้ำเชี่ยก็ตกใจคือกันเพิ่นวางแนวทางเลขหลักร้อยกับสามโตเนาะค่ะ หลักสิบกับสี่โตหลักหน่วยกับสี่โตประกบคู่ปกติน้ำเชี่ยก็จะเห็นเพิ่นไล่หมดค่ะก็สิสิบ สิบสองคู่ค่ะอาจารย์เพิ่นก็ใส่คู่เดียวเลยค่ะสี่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมไม่สนเลขดับค่ะ เลขบนนี่เพิ่นจะบ่ค่อยถนัดทอเลขล่างปานใดเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเบิ่ง เอ่อเป็นแนวทางก็ได้ค่ะ หรือว่าเพิ่น เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะท่านผู้ชมว่าแนวทาง คันเพิ่นว่าบ่บ่ถนัดมันก็อาจจะดวงเพิ่นมันเป็นช่วงที่ขึ้น เลขเพิ่นก็อาจจะขึ้นเข้าก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็เว้าบ่ได้ว่า เพิ่นบ่ถนัดก็บ่แม่นว่าเพิ่นเลขเพิ่นจะบ่เข้าเนาะค่ะ เอาล่างยังเหมือนเดิมรักเดียวใจเดียวค่ะ ค่ะคลิปนี้น้ำเสียก็จะมาทวน ทั้งเลขบนเลขล่างให้ เอฟ ซี ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุโขสุคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้น้ำเชี่ยก็จะจัดส่งให้แม่ เอฟ ซี เพิ่นเด้อค่ะเพราะว่า เพิ่นก็ สั่งมาหลายมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
มาแล้วของมาแล้วตามนัดก็คือวันจันทร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม อ่าบำรุงหน้าบ่ให้เหี่ยวบ่ให้แห้งค่ะท่านผู้ชมค่ะชะลอความเหี่ยว
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมองนี้เนาะย่ำหัวหัวเนาะค่ะท่านผู้ชมอันนี้มันก็มันก็บ่นั่นเนาะย่ำหัวหัวน่ะค่ะท่านผู้ชมมันจะเป็นเหี่ยวนะคะ
แม่น
รอยตีนกาค่ะก็บ่แม่นว่าจะดีไปหมดเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่แม่นใส่ขวดเดียวสิดีเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่อยๆ
ค
เฮ็ด่ไป
อยๆจางไปค่ะท่านผู้ชมค่อยๆจางไปค่ะ
ครับ
ประมาณจัก สามสี่ ขวดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
แม่น
น้ำเชี่ยก็สิไปหาเดือนพุ่นค่ะบ่แม่นอาทิตย์หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเอาค่ะสบู่แพ็คคู่แพ็คคู่ใส่ดีนบ่เฒ่า
แพ็คคู่ ใส่ดีครับผม
ค่ะ
ก่อนใส่เซรั่มกับล้างหน้าโดยสบู่ก่อนครับผม
ค่ะ
ครับ
มาแล้วของมาครบแล้วเนาะเฒ่า
แม่น
เตรียมส่งแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อด้วยแป้งตลับค่ะกันแดดค่ะไม่ติดแมสค่ะท่านผู้ชมบ่ติดผ้าปิดจมูกค่ะติดทนนานค่ะมีเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ขายดีที่สุดก็คือเบอร์สองค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ล่ะค่ะถ้ารู้สึกว่าแสบคันออกร้อนจังสิค่ะเป็นพื้นจังสิให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะให้หยุดใช้ค่ะนี่ล่ะค่ะใช้ดีค่ะท่านผู้ชม
ครับสำหรับผิวหน้าเนาะ
ค่ะ
ครับ
กะฝ้าก็จะจางออกไปเด้อค่ะบ่ได้จางภายในเจ็ดมื้อเด้อค่ะน้ำเชี่ยก็ใส่ประมาณห้าเดือนแล้วค่ะห้าเดือนก็กะฝ้าก็ฝ้านั่นคือคือหายจางออกไปแต่ว่ากะนั่นก็ยังยังอยู่ค่ะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะอยู่กับเราจักว่าจักปีแล้วค่ะ
แม่น
อันนี้เซรั่มน้ำหอมเด้อค่ะใช้ดีค่ะเนื้อจะเป็นเจลเด้อค่ะท่านผู้ชมเนื้อจะเป็นเจลหอม
กลิ่นกุหลาบครับผม
ค่ะเฒ่าจะว่ากินกุหลาบข่อยว่ากินนั่น
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
อ่า
ค่ะ
เอาทักไลน์มาเด้อครับผมเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าโทรมาก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ